ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ นี่เป็นคลิปภาพของเจ้าโปอายุ หนึ่ง ปีนะครับ เป็นแมวสายพันธุ์สกอตติชที่เจ้าของประกาศตามหาอยู่นะครับ โดยตั้งรางวัลเป็นเงินสด ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น บาทจริงๆครับ ให้กับคนที่พบและเอามาคืนได้ จุดเด่นของเจ้าโปนี่เป็นแมวสีขาวล้วน มีจุดสังเกต หูและจมูกสีชมพูขี้กลัวคนนะครับ ตกใจง่าย งานนี้เจอจริงจ่ายจริงครับ ทีมงานตัวพ่อไปคุยกับเจ้าของแมวมาแล้วครับ ตามนี้จริงๆครับ ห้าหมื่น บาทครับ มาเอาไปเลยครับ สำหรับเจ้าโปนะครับ มันหายไปเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา หลังจากที่ถูกรถกระบะถอยมาทับนะครับ แล้วก็มันก็ตกใจวิ่งกระโดดข้ามกำแพงบ้านที่สูงเกือบ สอง เมตร ออกไปทางชายป่า จากนั้นก็หายไปไม่กลับมาเลยครับ ซึ่งตอนนี้เจ้าของเป็นห่วงมากครับ เพราะไม่รู้ว่ามันจะบาดเจ็บหรือว่ามีคนที่รักแมวพบหรือเห็นแล้วก็พาไปเลี้ยงนะครับ ทางครอบครัวพยายามออกตามหาตามชุมชนแถวแถวหมู่บ้านนะครับมาตลอด
มันจะตายอะไรก่อนก่อนรถมา
สิบสามวันจนถึงขณะนี้ก็ไม่พบตัวครับ จึงตั้งรางวัล ห้าหมื่น บาทนะครับ ให้กับผู้ที่พบเจ้าโปและนำมาคืนได้นะครับหากใครพบติดต่อได้ที่เบอร์
ใช่ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า หก สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง อีกทีนะครับศูนย์แปดหนึ่ง
อืมมันจะคนไปอื่นใช่ไหม
แปด เก้า หก สอง ศูนย์ ห้า หนึ่งและพร้อมจะจ่ายเงินสดทันทีครับ
อ่าใช่ใช่
ห้าหมื่น บาท เพื่อเป็นน้ำใจขอย้ำนะครับ จ่ายจริงๆ
ครับ
ใครพบ ห้าหมื่น บาทเอาไปเลยครับสำหรับพิกัดที่หายไปนะครับ ก็อยู่แถวแถวหมู่บ้านฉัตรทอง เขตแปดนะครับ แถวแถวชุมชนต้นโดนะครับ แถวแถวนั้นแหละครับ ชาวบ้านที่อยู่แถวแถวนั้นก็ออกตามหาได้กันนะครับแถวแถวโรงเรียนนานาชาติ
ยกขึ้นไม่ได้ ขึ้นไปเล่นแล้ว เรียบร้อยหมดเลย
ตรงนั้นแหละครับ ไปตะเวนหากันได้ ใครพบเนี่ยไปเลยครับ จริงๆครับ อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ เขาจ่ายจริงๆ ห้าหมื่น บาทนะครับ สำหรับเจ้าโปเนี่ยครับ ตอนนี้เจ้าของเนี่ยครับ ทั้งรักและก็ทั้งห่วงมากนะครับ ทาสแมวคนเลี้ยงแมวคนรักแมวเนี่ยเข้าใจดีครับ แมวที่หายไปเนี่ยครับ กินไม่ได้นอนไม่หลับจริงๆครับ เหมือนกับลูกคนหนึ่งเลยครับ